บอกเลยว่าคลิปนี้ใครดูไม่จบถือว่าพลาดมาก พลาดมาก พลาดมากๆ คือถ้าดูไม่จบทุกคนจะไม่ได้เห็นความน่ารักของน้องเจฟเลยนะ คือวันนี้น้องเจฟน่ารักมาก อ่ะ วันนี้อยากจะบอกว่าวันนี้แม่สาวกับน้องเจฟมาดูพ่อเจมส์เกี่ยวข้าวเป็นวันที่ 3 แล้ว วันที่ 3 ที่บอกนี่คือนาแปลงเดียวนะ เกี่ยวไป 3 วันแล้ว 25 ไร่ อุ้ย ฝนฟ้านี่ก็ไม่เป็นใจเหลือเกิน วันแรกเกี่ยวได้สามอุ้ม อุ้ย ฝนลงเม็ดแปะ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  เลยต้องเอารถเกี่ยวไปจอดรอ รอวันที่ 2 พอสายๆ แดดดีหน่อย อุ้ย รีบเกี่ยวกันยกใหญ่ พอเกี่ยวไปได้สองอุ้ม อุ้ย ฝนตกเทน้ำเทท่าหนักกว่าวันแรกอีก โอ้ย อะไรจะขนาดนี้เนี่ย เหล้าขาวกับมะขามเปียกก็คงเอาไม่อยู่แล้วทีนี้ สงสัยเทวดากับนางฟ้าจะเบื่อเหล้าขาวกับมะขามเปียกซะแล้วสิ อ่ะ วันนี้เป็นวันที่ 3 น้องเจฟไม่ยอมแพ้แล้ว ถึงกับเอารถไฟบ๊อบมาด้วยเลย วันนี้แม่สาวกับน้องเจฟรีบแว้นคันขาวคันแรงมาอย่างด่วน ไอ้ขาวก็ตามมาติดๆ ไอ้ขาวมันก็คงจะนึกสงสัยว่าทำไมนาแปลงเดียวเกี่ยวหลายวันจัง วันนี้มันตามมาดูด้วยเลย อุ้ย วันนี้ก็ใจจดใจจ่อ แม่สาวก็นั่งลุ้นแล้วลุ้นอีก กลัวฝนจะตกมายกใหญ่ เฮ้ย เสร็จสักทีเถอะ คนรอใจจะขาดแล้ว วู้วู้วู้ และแล้วก็เสร็จจนได้ แหม ลุ้นยิ่งกว่าหวยรางวัลที่ 1 อีกนะเนี่ย โอ้ย แม่สาวกับน้องเจฟลุ้นจนใจจะขาด ได้ไปประมาณแปดเก้าอุ้มได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ลุ้นฝนไปแล้วยังจะต้องมาลุ้นอีกว่าจะได้ราคาข้าวเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวไปขายกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปดูตอนขายกันอีกทีว่าจะได้กี่เกวียน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แต่เดี๋ยวนะ จะบอกว่าวันนี้หัวหน้าช่างเจฟเขามาขายข้าวเองเลยแหละ วันนี้น้องเจฟก็ทุ่มเทมาก นั่งหัวสับผงกทีเดียวเชียว ตานี่เยิ้มยิ่งกว่าดูดกัญชาอีก มันจะทุ่มเทไปไหมเนี่ยน้องเจฟ โอ้ย แม่สาวเห็นน้องเจฟแล้วก็อดสงสารไม่ได้ เอ้า ยังจะมีหน้ามายิ้มอีก อื้อหือ พอแม่สาวหันมาอีกที เอ้า นั่งหัวสับผงกไปอีกแล้ว แต่ยังไงก็ไม่ยอมแพ้ ยังไงก็ต้องรอให้พ่อค้าข้าวตีราคาให้เรียบร้อยก่อน ถ้าราคาข้าวไม่ดีวันนี้น้องเจฟไม่ยอมแน่ๆ ดูแล้วทุ่มเทจนสุดตัว อ่ะ สรุปเลยแล้วกัน วันนี้นาพ่อเจมส์ แม่สาวและน้องเจฟฟี่ 25 ไร่ล่อไป 21 เกวียน วู้ ก็ดีอยู่นะ เป็นไงล่ะ ได้จับเงินล่อซะตาแจ้งไปเลยไหม อ่ะ แต่เดี๋ยวนะ ปากทำไมมอมแมมขนาดนั้นล่ะน้องเจฟ ตอนแรกยังนั่งหัวสับผงกอยู่เลย พอเห็นเงินตาโต